ดูเด็กๆกำลังตื่นเต้นกับการที่จะมาเล่นน้ำ ไม่ใช่น้ำตกครับ อันนี้เป็นลำธารธรรมชาติ กำลังดู ตอนเช้าๆที่จะมีนกเงือกนะ นี่บรรยากาศเช้าๆลองดูเองครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ นี่คือบรรยากาศยามเช้า สามร้อยหกสิบองศา จุดสกัดบ้านปะบุ้ง บ้านปะทิม ด้านหลังนี่หลังเขื่อนครับน้ำเนี่ยใสไม่ต้องพูดถึงครับ ใสกอดกอด น้องเกดยกมือหน่อย ยาย่า ฮัลโหล ฮัลโหลเออแม่ยกมือหน่อยแม่ เออเราไปถ่ายดูประจุกหน่อยเราจะไปเล่นน้ำกัน เออไปเลย ยาย่านำขบวนลุงเมาก็จะไปถ่าย ลุงเมาจะไปทอดแห ลงตรงไหนเนาะนี่ เราจะทอดแหกันตรงนี้ตรงลำธารนี่ ดูที่จะมีปลาป่ะ อุ้ยปลากระโดดครับปลากระโดดนี่ ปลากระโดดก็มีครับ